พี่มาม่าเดือดมาม่าเดือด ฮะ มาม่าเดือด
กับมาม่าเดือด
เอาก็กินดิล่ะ <laughs> มาม่าเดือด มาม่าเดือด เอา
คักบ่
อะ
เดือดปุดๆเลย
เดือดปุดๆเลยนี่
แม่น
มาม่าเดือดมาม่าเดือด สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกคลิปค่ะ ทักทายกัน
สวัสดีครับ
ยังกินแจ่วฮ้อนอยู่คือเก่ามาเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นถามนั่นอ่านคอมเมนต์เพิ่นถามคลิปออกทั้งเพจแล้วบางหันนี่
แม่น หือ ใช่ล่ะ
ไปเที่ยวไหนสาวน้ำยืน
โอ้ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ
<laughs> บอกพี่น้องเนี่ยไปเที่ยวไสมาเด้อค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ค่ะ
พาสาวน้ำยืนมาเฮ็ดคลิปนอกบ้าน พาสาวน้ำยืนมาเฮ็ดคลิปข้างทาง ระวังเด้อ
อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไปไส
ระวังแอลดีๆเด้
<laughs> ตั้งใจนั่งอยู่ขอบทางเนี่ยตั้งใจว่าเขาไปในร้านเพิ่นโอ้อันบริการพิเศษท่าน <laughs> นั่งโต๊ะ VIP นั่งโต๊ะอยู่ขอบทางแต่สิ่งที่ควรระวังก็คือ
แม่น
ย่านรถมาตำ
รถตำแอล
<laughs> รถสิตำบักแอลเอาพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะทักทายกัน ทานให้อร่อยนะเพิ่นว่าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะน่ะฟังเพลงเมียเช่าไปด้วย
ขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้หลายพื้นที่พี่น้อง
ค่ะ
พายุฝนฟ้าคะนอง
ค่ะ
ลูกเห็บตก
ค่ะ
กะมาแบบโพดแบบเหลืออีหลี หลายหม่องนี่แบบบ้านพังหลายหลังเลย
จ้ะ
เป็นห่วงเป็นใยเด้อพี่น้องเอ๋ย
ค่ะ นี่เพิ่งลงคลิปไปเบิ่งหันเนาะคลิปหนึ่งเนี่ย
แม่น
ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
สาวน้ำยืนน่ารักจังคู่นี้เพิ่นว่า
นี่
ถือว่าเป็นคำชมนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถือว่าเฮาตอบคอมเมนต์พี่น้องละกันเนาะเฮาตอบคอมเมนต์พี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังพี่น้องคุยกันทั่วๆไปตอบคอมเมนต์พี่น้อง
ตอบคอมเมนต์พี่น้องตอบ
ทักทายตอบคอมเมนต์ทักทายตอบคอมเมนต์
คอมเมนต์
ไปเที่ยวไหนเนาะครับดีเจสาวน้ำยืนตอบไปแล้วนะคะ ว่า อยู่แถวใกล้ๆบ้านนี่นะคะ <laughs> แซ่บเด้อจ้าว่าซั่นน่ะแซ่บๆเด้อจ้าขอบคุณค่ะแซ่บอยู่ค่ะคุณจรุงคุณจำลองนี่ไงคุณจำลองขอบคุณหลายๆค่ะ เพิ่นโทรมาจากพิษณุโลกวะเนาะ
บอกอ้าว คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันโอ้ยเพลงก็ดังแท้พี่น้องดังขึ้นเรื่อยๆตัดเสียงอยู่บ่เบิ่งหันนั่นได้ยินเพลงบ่
บ่เป็นหยังเพิ่นตัดเสียงอยู่ บ่
อ่า เพิ่นเป็นคนพิษณุโลกนะคะ พอดีเพิ่นโทรหาแม่หน่อย เพิ่นโทรมาขอเบอร์แม่หน่อยก็สาวน้ำยืนให้เบอร์ไปแล้ว แล้วเพิ่นโทรหาแม่หน่อยแม่หน่อยบ่ได้รับสาย
อือฮึ
นะคะ เพิ่นเลยขอฝากมาลัยให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง 1,000 นะคะ
อืม
สาวน้ำยืนเลยบอกว่าเดี๋ยววันที่5สาวน้ำยืนจะไปหาอีหล่าอยู่ก็จะเฮ็ดมาลัยไปให้อีหล่าเนาะขอบคุณแทนอีหล่านำเด้อค่ะ โชคดีโชคดี ถูกลอตเตอรี่
โชคดีป๊าด
คู่หนึ่งหรือจังใดนี่ล่ะแล้วก็มีอีหยังแบบประมาณถูกลอตเตอรี่นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นถูกลอตเตอรี่ก็ดีใจนำ
อืม
เอ้า อันตัวแฟนว่าจังใดตัวนี้เพลง
อืมแม่น
<laughs> แต่ว่ามันก็สิติดลิขสิทธิ์เด้
ก็บ่รู้คือกันแม่นอืม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องว่าจะได้บ่
แม่น
บัดตานี้เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์เพิ่มเติมพี่น้องคะ มาอ่านคอมเมนต์เพิ่มเติมถือว่าตอบคอมเมนต์อิ่มแน่และล่ะพี่น้อง ไฟก็ปิดไว้แล้วเนาะ แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บเดี๋ยวนะ คิดฮอดลูกสาวเลยเนาะ
อืม
แจ่วฮ้อนแน่หมูกระทะแน่จังซี้ แต่ลูกสาวน้ำยืน บ่มา อิ่มแล้วแต่ว่าน้องสาวบ่ค่อยสำบาย ยังเป็นหวัดอยู่ค่ะ
ติดนำพ่อ
ก็กินโจ๊กไปเนาะเพิ่นกินโจ๊กไปกะ แล้วไป อ่านคอมเมนต์พี่น้องบัดตานี้ เห็นคอมเมนต์ที่เฮาต้องมาคุยกันอีกอยู่เตือนไว้แล้วนะคะ <laughs> เตือนไว้แล้วนะคะว่าเฮาเป็นยูทูบเบอร์
อืม
ถ้าบ่เลิกบ่แล้วเฮาก็สิเว้าคลิปไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาก็แฮ่งได้ยอดวิวเฮาเตือนไปแล้วบัดตานี้เพิ่นก็คลิปสืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้
ฮ้วย
สาวน้ำยืน สื่อคลิปนะคะ ก็แค่นี้โอนเงินคืนผู้เสียหายก็จบ
อืม
มาฟังประเด็นดราม่ากันค่ะ สื่อคอนเทนต์สาวน้ำยืน ปรากฏว่าบัดตานี้พี่น้องคะ ปรากฏว่าก็มีคอมเมนต์เข้ามาและคอมเมนต์หนึ่งเนี่ย ก็คือจะแม่นบ่ฟังคลิปหรือจังใดก็บ่ฮู้สรุปแล้วคืออยากได้ยอดวิว
เอา
อยากได้ยอดวิวนั่นล่ะ ครับเพิ่นว่าเลยเอาเรื่องเก่ามาเป็นประเด็น ก็จักแม่นว่าให้สาวน้ำยืนหรือว่าให้ผู้ใด
เอาให้มือกล้องมั่ง
แต่ว่ามาพิมพ์อยู่ใต้คลิปสาวน้ำยืนเนาะสาวน้ำยืนก็สิเว้าจังซี่ถ้าในประเด็นนี้ถ้ามันเกี่ยวกับสาวน้ำยืนนะ ว่าเหตุที่สาวน้ำยืนเว้าเคลียร์ไปให้กลับไปฟังคลิป สาวน้ำยืนก็เลยไปโพสต์เนาะถ้าคนเฮาเป็นเพชรแท้ เป็นเพชรแท้เป็นของจริงเฮาบ่ต้องไปย้านหยังทั้งสิ้นพี่น้องคะผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก
อืม แม่น
ผิดก็ขอโทษขออภัยคนเฮา อยู่บ่เกิน100 ปีดอกคือว่าเนาะผิดเราให้อภัยกันได้เราขอโทษกันได้ทักทายกันได้แม่นบ่แต่ถ้าไม่ผิดก็ไม่ต้องไปเดือดร้อน ไม่ต้องไปร้อนอกร้อนใจ
อืม
เฮ็ดงานหน้าที่ของเจ้าไป แม่นบ่คะ บัดตานี้สืบเนื่องมาจากที่ว่าสาวน้ำยืนโพสต์คอนเทนต์ที่บอกว่า โอนก็แค่นี้ โอนเงินคืนเขา โอนเงินคืนผู้เสียหายก็จบ แม่นบ่สาวน้ำยืนบอกก็ให้จบนะคลิปนั้นสาวน้ำยืนขู่ไว้แล้ว ถ้ามีไผมาโน่นนั่นนี่กับสาวน้ำยืนอีกสาวน้ำยืนเฮ็ดคลิปอีกนะก็เลยมาขู่แล้วนะ <laughs> ขู่ไว้แล้วนะ <laughs> เรามาว่าเฮานี่ว่าอยากได้ยอดวิวบ่มียูทูบเบอร์คนใดบ่อยากได้ยอดวิว
คันเป็นยูทูบเบอร์แล้วบ่ อยากได้ยอดวิวนั่นก็ ไปดำนาไปรับจ้าง
ไปเผาถ่านก็ได้
ไปเผาถ่านขาย ไป
ก็บ่มาเป็นยูทูบเบอร์แม่นบ่
แม่นบ่ต้องมาเป็นยูทูบเบอร์
เพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์ทุกท่านทุกคนเนี่ยต้องการยอดวิว
อืม อืม
แต่คำว่าต้องการยอดวิวนี่อยู่บนเหตุผลที่เหมาะสมที่พอเหมาะพอควร
แม่น
แม่นบ่คะพอได้ก็ควรได้
อืม
บ่พอได้ก็บ่ได้
แม่น
แม่นบ่คะสาวน้ำยืนก็เลยไปตอบนั่นล่ะ สาวน้ำยืนก็เลยไปตอบว่าฟังคลิปบ่เข้าใจแล้วหนึ่งสาวน้ำยืนก็เลยว่าหรือเป็นอีกคนที่สนับสนุนให้มีการโกงเนาะจ้ะ
อืม อืม แม่น
อยากโดนบ้างไหม
เอาไว้ถือกับครอบครัว ญาติพี่น้องเจ้าของจั่งฮ้องอ๋อบ่
เจ้าของ แม่นเฮาบ่ได้พาดพิงถึงไผเด้
แม่นบ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดเลยเดะ
แต่ถ้าใครร้อนตัวอันนั้นบ่ฮู้นำ
แม่น อืม
แม่นบ่
แม่น
บัดตานี้ยูทูบเบอร์ต้องการยอดวิวแต่ก็มีเหตุมีผลพอค่ะ พอได้ก็ควรได้แต่สิ่งที่บ่ควรเสีย
อืม
ก็บ่ต้องไปเสียค่ะสาวน้ำยืนว่าแม่นบ่คะ สิ่งที่เราไม่ควรเสียแม้แต่บาทหนึ่งก็บ่ควรเสีย เงินคำเนี่ยเฮาหามายากเด้แม่นบ่
แม่น
บ่อยากให้ไผเสียโดยที่ไม่สมเหตุสมผล
แม่นโดยเฉพาะ
เสียหลายกว่านี้ก็เสียได้ให้กันกินขอกันกินหลายกว่านี้ถูกต้อง
ให้กินขอกินน่ะมันบ่เสียดายเดะ
แม่น
แต่ว่าถูก ตั๋วถูกโกง
มันไม่ใช่มันไม่สมควร
อืม ถูกเอารัดเอาเปรียบมันไม่สมควรที่จะเสีย
อันนี้สาวน้ำยืนบ่ได้คุยเรื่องผู้ใดนะสาวน้ำยืนเว้าทั่วๆไปฟังดีๆแล้วก็ฟังคลิป
อืม เว้าสู่ฟังแม่น
คือเว้าเรื่องทั่วๆไปคนเฮาเนี่ยบ่ว่าน้อยบ่ว่าหลายแม่นบ่คะพี่น้องผู้ใดเห็นด้วยกับสาวน้ำยืน
อืม อืม
เฮาบ่อยากเห็นไผถูกไผเอารัดเอาเปรียบกัน
อืม
เฮาบ่อยากเห็นไผถึงถูกไผถูกโกง
อืม
<laughs> บ่จ้าบ่ค่อยสำบายอยู่จ้ะพี่จ้าขอบคุณค่ะแม่นบ่เพราะฉะนั้น มันถึงเป็นว่า สิ่งไหนที่มันบ่ควรที่จะเสียหรือว่าถูกเขาโกงถูกเขาอะไรอย่างเงี้ยนี่บ่ได้เว้าถึงคน
อืม แม่น
ในคลิปที่สาวน้ำยืนเว้าที่ก่อนหน้านี้นะหมายถึงทั่วๆไปเด้อให้ฟังคลิปนำ
ใช่
สิ่งไหนไม่ควรเสียเฮาก็บ่ควรเสียบ่แม่นบ่
ถูกต้อง
แต่ถ้าถามว่าสิ่งไหนที่มันเหมาะสมเหมือนกับคำเว้าที่ว่าขอกันกินหลายกว่านี้แม่นค่ะแม่นอยู่แล้วถ้าขอกันกินอีหลีน่ะเฮาก็ยินดีแม่นบ่
อืม แม่น
แต่ถ้ามาทำแบบนี้แม้แต่บาทหนึ่งก็บ่ควรได้เด้แม่นบ่คนนั้นก็ไม่ควรได้รับแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นเฮาเว้านี่คือเตือนภัยคือปกป้องแล้วก็บ่ได้เว้าให้ผู้ใดผู้หนึ่งกลับไปฟังคลิป
อืม
ผู้ใดสิฟ้องหยังมาขู่ข่อยนั่นให้กลับไปฟังคลิปถ้าข่อยเอาคืนสิเจ็บหนักเพราะว่า <laughs> บ่ได้เอ่ยถึงไผเว้าทั่วๆไป
แม่น
ยกตัวอย่างเว้าแล้วเว้าอีกเว้าทั่วๆไปสมมุติสถานการณ์ทั่วๆไปมีไผอยากถือโกงยกมือขึ้นถ้ามีเดี๋ยวสิทักไป
ถ้าไปยืมเงินบ่
ทักไปยืมเงิน
อืม
จัก 2-3 ล้านเนี่ยแล้วก็สิบ่ให้คืนเด้ค่ะเพราะว่าอยากถูกโกงแม่นบ่แม่นบ่เอ้าถ้าใครยินดีอยากถูกโกงช่วยพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวสาวเมียนสิทักไปยืมเงินจัก 2-3 ล้านนี่ล่ะ
แล้วพฤติกรรมแนวนี้นะ
ค่ะ
ในฐานะที่
เราเป็นยูทูบเบอร์เป็นสื่อ
เป็นสื่อนะนี่ก็เป็นสื่อนะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วพฤติกรรมการโกงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทำครั้งเดียวอ่ะมันอาจจะเป็น <clears throat> เอาผิดพลาดถ้าทำหลายครั้งอาจจะเป็นนิสัยละแต่นิสัยแก้ได้นะแต่ถ้าเกิดทำซ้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 ำไปเนี่ย
แม่นบ่ แก้บ่ได้แล้วมันเป็นสันดาน
มันเป็นสันดานแล้วทีนี้
อันนี้บ่ได้เว้าให้ไผอันนี้
แมนพูดถึง
ยกถึงสถานการณ์
แมน
อันผู้ฟังบ่เข้าใจก็บ่เข้าใจเบิดปีนั่นล่ะเนาะ
ให้ฟังเขาเจ้าว่าสันดอนนี่ขุดได้
สันดานเขาเอิ้น
สันดานขุดบ่ได้
<laughs> เอ้า
แม่นบ่ล่ะ
บ่ได้ว่าให้ไผเด้อค่ะเว้าทั่วๆไป
ไม่ได้ว่าให้ผู้ใดแมน ก็ไม่อยากให้มันมีการเอารัดเอาเปรียบกัน
เอาจั่งซี้พ่อกับแม่เฮาอยู่บ้านจั่งซี้เนาะพี่น้องสิรู้สึกจั่งใดถ้าสมมุติว่าพ่อกับแม่ถูกหลอกขายของบางสิ่งบางอย่างบ่ว่าน้อยว่าหลายถูกตั๋วเอาเงินไปเฮาก็ต้องรู้สึกบ่ดีแม่นบ่เพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้เราไม่อยากให้ใครโดนอะไรทั้งนั้นแล้วก็บ่ได้เว้าพาดพิงถึงไผไผสิฮ้อนโตอันนี้สาวน้ำยืนก็สุดแล้วแต่นะคะถ้าคิดว่าเสียหายจัดการได้ตามกฎหมายนะคะเพราะว่าเอาหม่องใดมาเว้าเอามาโลดเอามาโลดนะคะเพราะว่าบ่ได้ว่าเอ่ยชื่อไผบ่ได้เว้าให้ไผถ้าจะร้อนตัวไปเองแม่นบ่ล่ะ
ถึกตัวเอาเงินไป แมน จะมีจะร้อนตัวปะ
แต่ถ้าฮู้โต ก็ถอยไปถอยไปก็บ่อยากมีเรื่องมีราวเพราะว่าบ่อยากผิดกับไผนะคะแล้วคนที่มาคอมเมนต์ก็อย่าคอมเมนต์เอาแต่ม่วนฟังคลิปนำให้ได้ยอดวิวแหน่เป็นยูทูบเบอร์ได้นี่อยากได้ยอดวิว
แล้วคันบ่ออกมาเฮ็ดคลิป
ค่ะ
กันเตือนเว้าไว้แนวนี้น่ะ
จ้ะ
ต่อไปมันก็จะมีอีก
ถ้ามันมีคนอื่นมาอีกล่ะจะไปปกป้องคนผิดหรือไงแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นอันใดที่มันควรจะเว้าก็ต้องเว้าล่ะค่ะสิมาย้าน
แม่น ลางคน
นั่นย้านนี่อยู่บ่แม่นดอก
เบิ่งแต่คลิปน่ะบ่ฮู้หน้าฮู้หลังนำเขา
บ่เบิ่งดอกบ่ฟังซ้ำ
บ่เบิ่งคลิปทั่วไปไหมบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวนำเขาน่ะนะ
ฮะ จ้ะเกิดมื้อหนึ่งไปโดนผู้ใดมาเห็นคลิปเฮาก็ถือว่าโชคดี
แม่น
ได้ฟังเฮาเตือนแม่นบ่แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ได้ฟังก็ถือว่าสุดแล้วแต่เวรแต่กรรม
ส่วนมากคนที่ฟังคลิปเราเนี่ยจะโชคดีนะ อีหลีตัวล่ะ
โชคดีตัวหมู่บ้านก็โชคดีจนว่าเนาะ
แม่นบัดตานี้
<laughs> เอาละ
ลางคนก็ขายที่ได้
เอาละ
บางคนก็
แม่น
อันนู้นอันนี้
มีคุณพ่อขายที่ได้คุณพ่อก็ว่ากะขายกับพอดีคือ บอกก็เว้าเด้อสาวน้ำยืนว่าซั่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เว้ามือเดียวเท่านั้น
เนี่ย
ขายที่ได้เลย คาถาอีหลาอุ๋งอิ๋งแต่ว่าพ่อเพิ่นว่ากับปันหลายคนเนาะมันเป็นที่แบบ
โอ้ อืมอืมอืม
ที่มูลที่มั่งปันพี่ปันน้องแต่ว่ามันดีไงพี่น้องก็คือเพิ่นได้ขายได้ปันกันเพิ่นก็เลยโอนมาไล่ให้อีหลาอุ๋งอิ๋งมื้อนี้
อืม
2,000 บาท แต่ว่าบ่ได้ผ่านสาวน้ำยืนนะโอนเข้าบัญชีแม่หน่อย
วางมือเดียวขายได้เลย
แต่ว่ามาขอบัญชีกับสาวน้ำยืนนี่แหละขอบัญชีแม่หน่อยสาวน้ำยืนก็ให้บัญชีแม่หน่อยไปให้ไลน์แม่หน่อยไปนะคะบัดตานี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่ทันได้ทักแม่หน่อยซ้ำเพิ่นไปโอนก่อน ไปโอนแล้วเพิ่นก็ส่งสลิปมาหาสาวน้ำยืนแต่ว่าเป็นบัญชีแม่หน่อยก็เลยว่าทักบอกแม่หน่อยแล้วบ่ทันได้ทักครับว่าซั่น <laughs> ก็เลยสาวน้ำยืนก็เลยแคปที่เราคุยนำ ในไลน์ก็เลย ส่งไปบอกแม่หน่อยนำอีกทางนึงเพิ่นก็น่าจะติดต่อได้แล้วล่ะเพราะว่าสาวน้ำยืนให้ไลน์แล้วผู้ใดมีไลน์สาวน้ำยืนก็อยากให้คุยกันโดยตรงแบบนี้ก็โอเคนะคะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่อัน ถ้าเบิ่งเด้อเฮาสิเห็นคลิปนี้ว่านี่
ก็น่าสิเห็นนะ
เพิ่นเปิดน้องเพิ่นเปิดเพลงดังขึ้นเรื่อยๆ
คลิปแรกก็ยังเห็นอยู่ได้ล่ะ
บ่เบิ่งกันเพิ่นเปิดเพลงอีหลาอุ๋งอิ๋งเพิ่นเห็นเฮานั่งอยู่นี่เพิ่นเปิด
เมียเศร้า
เพิ่นไปเปิดเสียงขึ้นบักดัง อ่ะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามอิ่มแล้วบ่มือกล้อง
ไปบ่เป็นละเด้สาวน้ำยืน
ไปบ่เป็นกะเมื่อท่านตัว
มีรถซุกบ่ มีรถซุกบ่ซุก
ข่อยว่าจะแล่นเมื่อซามันจะได้ออกกำลังกายไปนำ <laughs> ข่อยสิขับเมื่อดอกรถนั่น <laughs> ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ